ฮ่าฮ่า อุ้งอุ้ง ฮังเล อ้าวโหเหมือนเดิมแล้วเหรอ เหมือนเดิมแล้วเหรอ นี่นี่เราออกไปข้างนอกมาฮังเล อู้อีกทีก่อน ฮังเล เอออยากออกแล้วไม่กัดแล้วไม่กัดไอ้ยา ฮังเล โอ้โหยกโลยกโลฮังเล มาดิไปไหนอย่าลืออย่าลือกระเป๋าเสื้อผ้า ว้ายไม่งามไม่งาม โอ้โหเก็บก่อนเก็บก่อนฮังเล ฮัง นี่เสื้อแม่จะซักมานี่ ฮังเล มามามา เออเขาหายแล้วนะ เขาหายแล้วเขายังไม่หายหรอกเขาดูไข่เขาใหญ่อยู่ แต่เขายังไม่หาย ฮังเล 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 ดูไข่ดูไข่ โอ้โหบวมเป่ง ไข่ใหญ่มากใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก ฮังเล